แค่นี้นะฮะก็ทำให้ปั๊มทำงานเนี่ย ทุก 7 วินาทีนะครับ สวัสดีครับผมพลนะครับ มาบ้านลูกค้านะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าที่ผมมาเคยมาติดตั้งระบบปั๊มน้ำทั้งหมดให้เมื่อน่าจะประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับลูกค้าแจ้งว่าปั๊มน้ำจะดังทุกประมาณ ถ้าที่ผมจับเวลาได้เนี่ยอยู่ประมาณสัก 7 วิถึงจะทำงานต่อหนึ่งรอบนะครับ ทีนี้เนี่ยผมตรวจ ละเอียดแล้ว ทีนี้ปรากฏว่าไม่ได้เป็นที่น้ำรั่วภายในบ้านนะ ตอนแรกคาดว่าน่าจะมีน้ำรั่วภายในบ้านนะครับ ทีนี้ พอผมทดลองแล้วเนี่ยมันเกิดจากตัวนี้ครับ เดี๋ยวส่องลงไปในนี้ เนี่ยมันเกิดจากตัวเขาเรียกว่า ตัวเช็ควาล์วนะครับมีปัญหานะครับพอผมปิดวาล์วตัวนี้ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าต่อให้ 10 นาทีปั๊มน้ำก็ไม่ดังเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย ผมถึงต้องทำวาล์วไว้ฮะในกรณีแบบนี้มันเป็นข้อดีตรงที่ว่าถ้าเราใส่เช็ควาล์วอย่างเดียวเนี่ยในกรณีที่สมมุติว่า อยากรู้ว่าเช็ควาล์วมันเสียหรือไม่เสียเนี่ย เราก็แค่ปิดไว้